นะอันนี้ทบทวนหรือว่าบุคท่านที่ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ฟังนะคะก็ฟังอีกครั้งหนึ่งเจตสิกที่เข้าไปประกอบในอุเบกขาอกุศลสันตีรณจิตหนึ่งซึ่งเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณ ตัวนี้นะคะ นี่นะเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณชนิดนี้จะต้องมีเป็นเหตุปัจจัยให้กับเจตสิกที่เกิดพร้อมกันกับตนก็คือเรียกว่านาม เจตสิกชนิดนี้10ดวง คืออัญญสมานะเจตสิก10เว้นวิริยะปีติฉันทะนะคะอันนี้ละเอียดเลยนะฮะ นี่เรียกว่าปฏิสนธินามก็คือเกิดพร้อมกันตรงอุปาทขณะใช่ไหมคะตรงอุปาทขณะของปฏิสนธิจิต ทันนะคะ แต่ก็จะมีรูปเกิดนะคะ รูปนี้เรียกว่ากรรมชรูปเดี๋ยวก็จะมาคุยในส่วนของกรรมชรูป ทีหลังอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเขียนภาพไว้ให้แล้วนะ มีวิญญาณมีนามก็จะมีรูปนะคะแต่รูปเนี่ยมีแน่นอนแต่ว่าอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เอาวิญญาณเป็นปัจจัยให้กับนามในส่วนของนาม มหากุศล8เจตสิก38เนี่ยมหากุศลจิต8อันนี้เป็นเจตนาเจตสิกที่เข้าไปประกอบกับจิตนี้ นะแล้วก็เจตสิกที่ประกอบกับมหากุศลจิต8มี38คืออัญญสมานะเจตสิก13โสภณะเจตสิก25นี่นะ เราดูนะ27ข้างบนนี้มีอัญญะ13ด้วยนะคะ เจตสิก38ก็มีอัญญะ13นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เอาเจตสิกมารวมกันนะคะ นะ มหากุศลจิต8เจตสิก38นี้ เมื่อว่าโดยบุคคลทำบุญกิริยาวัตถุ10ด้วยใช่ไหมคะ แล้วเมื่อเขาตายลง แล้ว กรรมชนิดที่เรียกว่าการทำบุญตรงนี้ก็จะส่งผล แล้วแต่ว่าบุคคลนั้นทำบุญเมื่ออดีตภพเนี่ยเป็นอุกกัฏฐะหรือโอมกะ เนาะถ้าเป็นอุกกัฏฐะเป็นกุศลชั้นต่ำ ขออภัยค่ะถ้าเป็นอุกกัฏฐะเป็นกุศลชั้นสูงถ้าเป็นโอมกะนะเป็นกุศลชั้นต่ำ อุกสูงโอต่ำอย่างนี้แล้วกันนะคะ ดังนั้นการทำบุญถ้าเกิดว่า ในชาติหนึ่งหนึ่งนะได้ผลเป็นปฏิสนธิวิญญาณมา เป็นอเหตุกะอุเบกขากุศลสันตีรณจิตหนึ่ง เจตสิกเต็มที่10ใช่ไหมคะ จิตดวงนี้เนี่ยเป็นจิตประจำตัวประจำภพของมนุษย์ที่บกพร่อง มีบ้าใบ้บอดหนวกเป็นต้นใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นของเทวดาชั้นจาตุมที่เป็นเทวดาที่ท่านบกพร่องใน ที่อยู่อาศัย ในส่วนของร่างกายท่านเนี่ย ตัวเล็กอย่างนี้นะ ไม่มีที่อยู่เป็นของตัวเองแสงสว่างก็น้อยก็เรียกว่าบกพร่องนะคะก็คือทำกรรม เมื่ออดีตชาติไว้ แล้วส่งผลมาเป็นเทวดาได้เหมือนกัน ได้จิตดวงนี้เป็นจิตประจำตัวประจำภพ ในชั้นจาตุมเทวดาท่านนี้นะคะแต่ว่าบกพร่องด้านแสงสว่างที่ออกจากตัว ไม่มีที่อยู่อาศัยของตัวเองไปอาศัยภูมิมัทธเทวดาอยู่อย่างเงี้ยนะคะไปอาศัย